มามานั่งข้างหน้า
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สามแห่งการเที่ยวเมืองเฉิงตู วันนี้เราจะไปดูหิมะตกกัน นั่งรถออกจากที่พัก เจ็ดโมงเช้าขึ้นรถที่จ้างเหมา เดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ
มา
จากเมืองเฉิงตู
มานั่งกับคนตาแล้ว
ถึงแล้วครับ คารินกำลังตื่นตาตื่นใจเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม
อยู่ในห้องน้ำ
มองไปมีแต่เมฆ สวยงามมากครับ อากาศก็เย็น สิบองศากว่าๆนะ อยู่ อยู่ชั้นล่างนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนภูเขา นักท่องเที่ยวก็เริ่มออกเดินทางมาถึง เราจะขึ้น
ไป
เราจะเดินทางขึ้นไปบนภูเขานะครับ ที่มีหิมะ
แสดงว่าตอนที่ร้องไห้
นี่นั่งรถ
เมารถเนาะ
นั่ง
เขาไม่ได้บอกไม่บอกพ่อใช่ไหมว่าเป็นไร
ไอ้กระเช้า ลากขึ้นไป
เอาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
สูงน่าดูเลย
ตายแล้วตายแล้วหันหน้ามาหันหน้ามา
หวาดเสียวน่ากลัวนะ
อื
กระเช้า
ม
หนูหนูเมารถเหรอลูก
เป็นสิบนาทีอ่ะ สิบกว่านาที ลากจูงขึ้นไปสูงมากเลยนะ ไปดูหิมะบนยอดเขา น้องคารินตื่นตาตื่นใจกับความสูง
อืมหูหูหู
น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ความปลอดภัยก็คงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ลวดสลิงสูงมาก ลวด ลวดสลิงเส้นใหญ่ สวยมาก เริ่มเห็นหิมะแล้ว
ถ่ายพ่ออ้วนพ่อมา
เพลิดเพลินในการถ่ายรูป
หวาดเสียวหวาดเสียว
ไหนไหนหน่อย
หิมะจับ
ขึ้นไปบนยอดเขา
เริ่มเห็นก้อน
อ้วน
หิมะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองจีน
ถึงยอดเขาหรือยังครับ
ค่าผ่านประตูค่าเข้าดูรวมทั้งหมดเนี่ย
มาแล
หนึ่ง
้ว
คนละหนึ่งพันบาท
มากัน
แล้วเราก็มาถึงแล้ว ออก
ลุยกันหิมะ
จากกระเช้าไปแล้วนี่ เจอแล้ว
เห็นหิมะ
น้องคารินตื่นตาตื่นใจ
ดูสิครับ
โอ้โห เห็นหิมะแล้ว
โอ้โห
อือหือ ขาวโพลนไปหมดเลย
สุดยอดเลยนี่นะครับ
โอ้โห
นี่คือหิมะกันนะครับ นี่หิมะครับ
หนาวเย็นละ
อันนี้ไม่ใช่ก้อนเกลือบ้านเรานะครับ
อากาศเริ่มเย็นจับใจเลยนะ โอ้โห
หิมะบนยอด
ดูสิ ข้างล่างไม่มีนะ ข้างบนเนี่ย โอ้โห
วงเล่นใหญ่เลย
คารินเตรียมอุปกรณ์ตักหิมะ มีผู้อาสนามาตักหิมะด้วย
แล้วก็เดินเล่นอยู่แถวนี้แหละพี่อยาก
ชอบจริงๆเลย ยังไม่พอ ขึ้นไปดู หิมะที่สูงขึ้นไปอีก นะครับ มีรถให้ ขึ้น ขับขี่ มีรถพาไป กินขนมไปด้วยครับ ตื่นตาตื่นใจ โอ้ ถึงแล้วครับ เมืองหิมะครับ ยังมีอาคารมี ที่พักท่องเที่ยว สำหรับรองรับนักท่องเที่ยว ตาตู้กำลังดูหิมะอยู่ครับ เห็นไหมอาคารที่พัก รับรองนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็ไปจากคนไทยนี่เยอะ โอ้โห ก้อนหิมะทั้งนั้นนะครับ
เอา
คารินชอบมากๆ
เอาไปบ้านเราเลยครับ
ไม่รู้จักหนาวเลย
เห็นหิมะชอบใหญ่เลยโอ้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 จะลงไปมานี่มานี่
อุณหภูมิ ต่ำสิบนะครับ
ไปจับมาไปจับมาจะหล่นลงไป
โอ้โห เหมือนเล่นทรายนะเหมือนเล่น
โอ้โหพอมัน
ดินทรายนะเด็กจะชอบ
สนุกปันปันเล่นดินทรายนะ
เด็กจะชอบเล่น
โอ้ อากาศก็เย็นสุดๆนะครับ บนยอดภูเขา
ปะทรายลุงเก่ง
ยังมีเมืองเมืองเป็นเป็นบ้านเป็นเมืองคนอยู่นะ
หนาวแต่ก็ยังพอทนได้อยู่
มหัศจรรย์จริงๆ ขายนักท่องเที่ยว
ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
มหัศจรรย์จริงๆดูที่
ถ้าเขาบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โห คนเยอะมาก
มี
บังเอิญไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
ไป
อืม ขึ้นไป สวยงามมาก
สวยมากๆเลยครับ ขึ้นมาบนยอดเขาอีก
กิ่งไม้ มีแต่หิมะ
ยอดหิมะอีก
ปกคลุมไปทั่ว
อืม ต้นสนปกคลุมไปด้วยหิมะ มันไม่หนาวนึงไงกะโลก
อืม
หิมะตก
อืม น้องคาริน
หิมะก็ตก
เห็นตัวกระเตกระรอกกระแต <laughs> เพลิดเพลินครับ เพลิดเพลิน ครั้งหนึ่งในชีวิตแหละ ได้ไปดู
ดูพนักงาน
นี่ครับ
ขุดหิมะออก
ตักออกตักออก
มันเป็นก้อนน้ำแข็ง
คนงานตักก้อนหิมะก้อนน้ำแข็งนะ
ต้องขุดออก
ออก
โอ้ยหัวใจสั่นนะครับ
จากถนน ระบายออก
คนแก่หัวใจสั่นแล้วครับ
ตาตู้เริ่มไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ไหวแล้ว
รู้สึกว่ามันหนาวจับใจแล้ว
คนแก่จะไปนั่งรอในอาคารนะครับ
ปดทรายก็ไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าจะหนาว
รู้สึกว่า ใจมันเต้นตึกตึกแล้ว มันมามันยอดสุดเกินไป
ลงไปตั้งหลักข้างล่างดีกว่า
แล้วอุณหภูมิมันโหมันลบเท่าไหร่นี่
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยหัวใจสั่นแล้วครับ
มันหนาวสุดๆแล้ว
หนาวหัวใจสั่นแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับผม ตะโตะแย่แล้วครับ อุณหภูมิแค่ลบสี่องศาเนี่ยนี่ แค่ลบสี่องศานะเนี่ย เนาะไม่เคยเจอสักทีเนาะในชีวิตเนาะ
สวยงามมากครับ
ตะโตะหกสิบกว่าแล้ว โอ้ยโอ้ย ไหน
สำหรับเงินหยวนก็เราใช้เงินหยวน
สวยเลย
นี่ลงนี่ก็สวยลงกระเช้า
ลงจากเนิน
ฉันหนาวใจคาริบอกไม่หนาวเลย ปากม่วงแล้วแนน
ลง รถ
อืม
ลงจากยอดเขา
ลงจากกระเช้า
เอา
โอ้โห ต้นไม้สวยจริงๆ มีหิมะปกคลุม
ไม่จับเลยอ่ะ
ลงแล้วลงภูเขาแล้ว
กระเช้าไฟฟ้า กระเช้าไฟฟ้า ลงมา ลงมาจากยอดเขาอีกนะเนี่ย มีกระเช้าสองอัน โอ้ สวยงามมากเลย
หิมะร่วงครับ
อืมลงมาถึง ยังไม่ถึง ยังมีกระเช้าให้ลงอีกนะ
หิมะร่วง โอ้โหหิมะร่วง
ตอนนี้ลงมาพักก่อน
หิมะร่วง
โอ้โห เห็นไหม
แรงมากครับ
โปรยแล้ว หิมะเริ่มโปรยปลายแล้ว
เหมือนฝนแรง
อ้าวแล้วก็ลงมา
ร่วงลงมาเป็นโอ้โหฟองน้ำ
ลงมาชั้นล่างแล้ว นั่งรถบัสลงมาชั้นล่างแล้ว
เป็นฟอง
สุดท้ายห้องน้ำครับ ที่เมืองจีน ห้องน้ำมันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ตามสไตล์ของเขา ไม่ว่าหญิงหรือชายร้านอาหารก็อย่างนี้แหละ อืม จบ การเที่ยวหิมะ วันนี้ครับ และได้ไปเที่ยวอีกครับ ขอบ